ผมวันนี้ผมนะัทธเดชไยสีเมืองนะครับผมเป็นตัวแทนของเทตกระดานบอกบุญหลอกนะครับผมในโครงการถวายพระศิวลีทองเหลือง99วัด11กองในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับวันนี้มาถวายนะวัดไทยเจริญจังหวัดนนทบุรีนะครับผมชื่อเจ้าภาพกองนี้ก็คือคุณวิมลทัศน์อ่อนคำนะครับผมเดี๋ยวเตรียมถวายพร้อมกันนะครับ